สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนสวัสดีครับ เรามาพบกับอาจารย์ชานนท์เชี่ยวชาญอีกครั้งนึงนะครับใน รายวิชามัคคุเทศก์นะครับผม ก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของศิลปะการสื่อสารนะครับของมัคคุเทศก์ อย่างอื่นเรา มาดูในเรื่องของสาระการเรียนรู้หรือว่าสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ในคลิปนี้นะครับหัวข้อแรกเลยคือความสำคัญของการสื่อสาร นะครับและก็ประเภทของการสื่อสาร นะที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้นะครับหรืออาจารย์จะ มานำเสนอให้เราได้ดูและได้ฟังกัน นะครับว่าการสื่อสารนั้นมีความสำคัญอย่างไร เนาะก่อนที่เราจะไปเข้าในสู่ของเนื้อหาศิลปะของการพูดของมัคคุเทศก์ นะครับ แน่นอนแล้วว่าการสื่อสารนะครับเราต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับทั้งผู้รับสารและก็ผู้ส่งสาร นะครับเราอยากให้ ผู้รับสารนะครับเข้าใจอย่างไร นะครับหรือผู้รับสารไม่เข้าใจเราอาจจะต้องมีเครื่องมือ นะครับในการช่วย นะครับในการสื่อสารเนาะของเรานะครับเพื่อมันกระจ่างแจ้งหรือว่า ชัดเจน มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งความสำคัญนะครับในการสื่อสาร นะครับเกิดขึ้นเป็นปกติหรือเป็นชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะครับซึ่ง มันเกิดขึ้นตลอดเวลาเนาะล้วนต้องอาศัยในเรื่องของการสื่อสาร นะครับและก็การสื่อสารมีตั้งแต่ สมัยอดีตนะครับก่อนที่จะมาถึงปัจจุบันนะครับทั้งในเรื่องของการพูดการเขียน นะครับรวมไปถึงการพัฒนาเทคนิคนะครับเครื่องมือต่างๆเนาะซึ่งเกิดจากความพยายามของมนุษย์นะตั้งแต่อดีต มาจนถึงปัจจุบัน เนาะซึ่งในปัจจุบันนะครับในสภาพสังคม เนาะการสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญและก็จำเป็นเป็นอย่างมาก นะครับทั้งตัวบุคคลและก็สังคม นะทั้งตัวเราแล้วก็ ในชีวิตประจำวันนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะทำอย่างไรให้เราเนี่ยสามารถถ่ายทอดนะครับความรู้สึกนึกคิดของเราเนี่ยไปอย่างผู้รับสารได้นะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาต่างๆมากมายในการสื่อสาร นะ ความสำคัญของ การสื่อสารนะครับด้านการใช้ชีวิตประจำวัน เนาะ daily life แน่นอนละว่าการสื่อสารของเราเนี่ยนะครับเราต้องใช้ในชีวิตประจำวันตั้งแต่ เราพูดนะครับพูดกับตัวเองนะครับพูดกับตัวเองยังไงนะครับคือการคิดนะครับตลอดเวลาหรือ เรานึก เนาะตั้งแต่ตื่นนอนตั้งแต่การสื่อสารนะครับตลอดจนที่เรา สื่อสารในชีวิตประจำวันกับคนรู้จักเนี่ยนะครับด้านสังคม ก็ มองออก จากตัวเราไปนะครับด้านชุมชน นะครับด้านครอบครัว นะครับก็จะเป็นสังคมที่ใหญ่ขึ้นตลอดจนระดับประเทศนะครับทำยังไงให้ อยู่ในสังคมเป็นที่ยอมรับนะครับตามกฎตามระเบียบนะครับการถ่ายทอดความรู้ทางประเพณีวัฒนธรรม นะอันนี้คือในด้านของสังคม ต่อไปเป็นในด้านของธุรกิจอุตสาหกรรมนะครับ industry เป็นการประชาสัมพันธ์ทั้งภายนอกและภายในนะครับต่อองค์กรนะครับต่อการบริหาร นะครับต่อสภาพการทำงานสภาพ การเรียน นะครับเนาะถ้าเป็นสภาพการทำงานก็จะเป็นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะครับการฝึกอบรมพนักงานรวมไปถึงการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการ ทำงานติดต่อสื่อสาร ด้านการเมืองการปกครองนะครับก็จะเป็น ในส่วนของ นโยบายภาครัฐที่สื่อสารผ่าน ยังมาตัวประชาชนนะครับ เพื่อให้รู้หรือเข้าใจกฎระเบียบ รวมไปถึงสร้างความร่วมมือให้ประชาชนนะครับได้เข้าใจ ด้านการเมืองระหว่างประเทศนะครับ international political ก็จะเป็นการติดต่อ สร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับเช่นการค้าการทหาร รวมไปถึง การทำสัญญาต่างๆที่ มีนักการทูตนะครับประจำประเทศต่างๆเนี่ยคอยสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนาะในเรื่องพวกนี้ การสื่อสารกับการศึกษา นะครับเนาะก็คือการเรียนการสอนในอีกหนึ่งรูปแบบหนึ่งนะครับผู้ส่งสารก็คืออาจารย์นะครับในตัวอาจารย์เองแล้วก็ ผู้รับสารก็คือตัวเรานะครับนักศึกษาทุกคนเนาะตอนนี้เรากำลังสื่อสารผ่านทางช่องทางคลิปวิดีโอนะครับจากการดูและการฟัง นะ มีวัตถุประสงค์เพื่อ บรรลุ นะครับเป้าหมายในการเรียนการสอนรวมไปถึงความรู้นะครับต่างๆที่เกิดจากการเรียนรู้ที่อาจารย์จะมอบให้ นะครับและก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่เราจะบรรลุวัตถุประสงค์ในรายวิชานี้ นะจุดมุ่งหมายในการเรียนการสอน นะครับซึ่ง การเรียนการสอนเนี่ยจะมีในเรื่องของ นอกเหนือ นะครับจากครูผู้สอนในมีสื่อเทคโนโลยีสื่อเทคโนโลยี ทัศนูปกรณ์ต่างๆที่มันพิเศษที่ไม่ใช่ตัวบุคคลในการสื่อสาร นะครับเช่น การบันทึกภาพการบันทึกเสียงนะครับคลิปวิดีโอตัวนี้ก็ใช่ นะรวมไปถึงการดัดแปลงปรุงแต่ง นะครับทำให้ข้อมูลที่ยากมาเป็นง่าย นะครับเช่นเอารูปภาพแทนข้อมูล นะรวมไปถึงการจ่ายแจกจ่ายหรือพิมพ์สำเนาการก๊อปปี้นะครับเอกสารต่างๆ การพัฒนานะครับการสื่อสารเนาะ ตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบันมีอยู่ 4 ยุคด้วยกัน นะครับ ยุคแรกจะเป็นในเรื่องของการ สื่อสารในยุคโบราณนะครับ ancient เนาะเป็นการสื่อสารอย่างง่ายนะครับตามธรรมชาติรวมไปถึงการใช้ชีวิตหรือการดำเนินชีวิตในสมัยนั้น นะครับเป็นการสื่อสาร ระหว่างตัวบุคคลเนาะเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับแล้วก็ทำให้การสื่อสารเนี่ยอยู่ในขอบเขตและก็สื่อสารกันได้ดีเพราะว่าคนไม่เยอะนะครับการสื่อสารไม่ซับซ้อนเนาะผ่าน รูปสัญลักษณ์ นะครับที่เขียนตามถ้ำต่างๆ นะครับ การสื่อสารในยุคเกษตรกรรมเนาะยุคต่อมานะครับ agriculture นะเป็นการ รวมกลุ่มคนที่มีขนาดใหญ่ขึ้นระดับชุมชนรวมไปถึงเป็นมีหัวหน้าระดับชุมชนมีการปกครองเริ่มมีการใช้แรงงาน นะครับเนาะประกอบการค้าธุรกิจ นะครับ เริ่มมีความรู้ความคิดทางการเมืองนะครับแล้วก็ใช้ภาษาและก็สัญลักษณ์ที่มีประสิทธิภาพ เริ่มมีการเขียนภาพเสมือนจริงนะครับในสมัยโบราณกลายเป็นอักษรภาพและก็ตัวอักษรขึ้นมาให้เป็น ลักษณะที่นามธรรมมากยิ่งขึ้น การศึกษาในยุคอุตสาหกรรมนะครับ industry เนื่องจาก ประชากรเริ่มเพิ่มมากขึ้นละนะครับมีการติดต่อค้าขายมีการพัฒนาในเรื่องของด้านเทคโนโลยีนะครับเนาะมีอุตสาหกรรมโรงงานนะครับมี ไฟฟ้ามีอิเล็กทรอนิกส์ใช้มีเครื่องจักรเครื่องทุ่นแรงนะครับ เป็นแรงผลักดันนะครับแล้วก็เพื่อที่จะแสวงหาวิธีการในการผลิตสินค้าเพื่อให้เพียงพอต่อจำนวนที่เพิ่มขึ้น นะครับเกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมอย่างขนาดใหญ่นะครับโดยเริ่มจากประเทศยุโรป แล้วก็มาอย่างประเทศไทย นะ แล้วก็ยุคปัจจุบันนะครับเป็นยุคของการสื่อสารอย่างแท้จริง นะครับ Modern Time เป็นยุค ที่มี สื่อโซเชียลเป็น เขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์หรือเป็น เขาเรียกว่าร่างกายชิ้นที่ 33 ของมนุษย์ นะครับแล้วก็การสื่อสารเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในปัจจุบัน แล้วก็มีสื่อต่างๆที่คอย สนับสนุนนะครับความเร็วแล้วก็เทคโนโลยีที่ก้าวไกล นะ ซึ่งเราก็ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือการเรียนออนไลน์นะครับ ประเภทของการสื่อสาร นะครับจำแนกออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะประเภทแรกคือจำแนกตามกระบวนการ การไหลหรือการรับข่าวสารนะครับแบ่งเป็น 2 ประเภท คือการสื่อสารแบบทางเดียว นะการสื่อสารทางเดียวที่นี้ก็คือเป็น one way communication นะครับเป็นการสื่อสารที่ จะถูกส่งจากผู้ส่งสารไปยังผู้รับ นะในทิศทางเดียว โดยที่ไม่มีการตอบกลับนะครับ เช่นการสื่อสารผ่านทางวิทยุโทรทัศน์ หรือหนังสือพิมพ์ หรือการออกคำสั่งการมอบหมายงานเป็นต้นนะครับ โดยที่ผู้รับสารไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้ เนาะ ส่วนอีกหนึ่งรูปแบบนะครับเป็นการสื่อสารแบบ two way communication นะครับ เป็นการสื่อสารที่ สามารถสื่อสารกลับได้หรือว่าโต้กลับด้วยแสดงความคิดเห็นได้ นะ ด้านที่2นะครับหรือประเภทที่ 2 เป็นการจำแนกตามสัญลักษณ์ หรือการแสดงออกนะมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันมี verbal กับ non verbal นะครับ communication การสื่อสารเชิงวัจนภาษา และก็การสื่อสารผ่านทางอวัจนภาษานะครับ ภาษา ที่ใช้สื่อในการสื่อสารภาษาพูดนะครับ กับภาษาทางอารมณ์ เนาะสีหน้าท่าทางแววตา ตลอดจนน้ำเสียงนะครับ ประเภทที่3นะครับเป็นการจำแนกตามจำนวนผู้สื่อสารนะครับ ตามกิจกรรมต่างๆของบุคคลในสังคมนะครับ ที่เป็นผลมาจากในการสื่อสารทั้งสิ้น นะครับ ดังนั้นการสื่อสารจึงมีเครือข่ายครอบคลุมถึง3การสื่อสารของมนุษย์หรือ 3 ลักษณะเช่นกัน นะแยกออกเป็นอีก 3 ลักษณะนะครับ การสื่อสารผ่านในตัวบุคคล นะ interpersonal นะครับ communication ความคิดนะครับ หรือการตัดสินใจของบุคคลที่แสดงออกพฤติกรรมใดพฤติกรรมหนึ่งออกมานะเป็นการกระบวนการคิดนะครับที่อยู่ในชีวิตประจำวันของตัวบุคคล ไม่ว่าจะตั้งคำถามหรือไม่ตั้งคำถามก็ได้ นะเป็นการสื่อสารส่วนบุคคลที่เป็นพื้นฐานของการติดต่อกับผู้อื่น นะซึ่งทั้งนี้นะครับเกี่ยวข้องกับความรู้สึกนึกคิดและค่านิยมเนาะซึ่งย่อมมีผลสะท้อนต่อตัวบุคคลนะครับ และก็สังคมด้วย การรับสารในการสื่อสารส่วนบุคคลนะมี 2 ช่องทางหรือ 2 รูปแบบ นะครับ การรับสารเฉพาะตัว เช่น ความคิดนะครับ ความคำนึง ความนึกคิดนะครับ ความกลัว หรืออื่นๆนะครับที่ เรา มีประสบการณ์มา หรือที่มันรู้สึกต่อจิตใจนะของแต่ละบุคคล การรับสารภายนอกนะครับเป็นการรับรู้ถึงสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา นะครับ แล้วก็เกิดประสบการณ์ เนาะเช่นกลิ่นหอมจากดอกไม้นะครับ ความร้อนจากสภาพอากาศ ความหนาวนะจากสภาพอากาศ การสื่อสารระหว่างบุคคลนะครับ ก็คือการสื่อสาร2คนขึ้นไป เช่นการพูดคุย การอธิบายนะครับ การโต้วาที นะ <coughs> การประชุมสัมมนา การเรียนออนไลน์นะครับ การสั่งงานนะ ซึ่ง การสื่อสารระหว่างบุคคลนะครับ จะเป็นการสื่อสารแบบเห็นหน้าตาระหว่างผู้สื่อสาร นะครับ ระหว่าง2บุคคล เพราะว่า ผู้ส่งสารเนี่ยมีปัจจัยที่นำมาจะต้องพิจารณานะครับ หลากหลายด้านเนาะซึ่ง อันนี้เป็นตัวกลางนะครับทำให้ สารเนี่ยที่ได้รับ นะครับ เปลี่ยนแปลงไป นะอันดับแรกก็คือสถานที่ นะครับ ผู้ส่งสารและก็ผู้รับสารเนี่ยอาจจะไม่เห็นหน้ากันนะครับ โดยอยู่คนละที่เนาะยกตัวอย่างเป็นการสื่อสารผ่านทางโทรศัพท์ก็ได้ นะครับ ด้านที่2เนาะเป็นตำแหน่งนะครับ position เนาะผู้ส่งสารกับผู้รับสารเนี่ยมีสภาพหน้าที่ที่แตกต่างกัน เช่นเชื้อชาตินะครับ ความเชื่อ นะซึ่งเป็นอุปสรรคในการ สื่อสารนะครับ รวมไปถึงภาษาที่ใช้สนทนาด้วย นะ <coughs> 3นะครับด้านเวลา นะครับเนาะช่วงเวลาที่ต่างกันนะครับ เนื่องจากผู้รับสารและผู้ส่งสารเนี่ยมีเวลาที่ไม่ตรงกัน นะครับ จึงจำเป็นต้องมีสื่อนะครับเป็นตัวกลางในการสื่อสาร นะเช่นอะไรบ้างคอมพิวเตอร์อีเมลนะครับที่ฝากไว้หรือเครื่องบันทึก นะ โอกาสนะครับ โอกาส opportunity คือโอกาสที่ อยู่ต่อหน้า โอกาสในการส่งสารหรือการรับสาร ซึ่งบางครั้งเนี่ยได้ถูกกำหนดและก็ได้ส่งนะครับ แต่ไม่มีโอกาสที่เหมาะสมเท่านั้นเอง นะครับ เช่น การสำรองข้อมูลข่าวสารเพื่อการโฆษณาประชาสัมพันธ์ หรือการทำสปอตโฆษณานะครับ เพื่อที่จะออกมายังคนที่รับสารนะครับ ตามความนิยมหรือความชมชอบหรือคนที่สนใจในช่วงนั้น นะ 5นะครับ การ ระดับความสามารถในการใช้อุปกรณ์ นะครับ accessibility ก็คือการเข้าถึงนะครับของแต่ละบุคคลในการใช้อุปกรณ์ที่มีเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ เพื่อเชื่อมโยงในการสื่อสารเพื่อให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะ ที่6นะครับหรือข้อที่6ก็คือทัศนคติ นะครับ จะเป็น ในเรื่องของการยอมรับนะครับทัศนคติที่แตกต่างกันซึ่งมีผลต่อการแสดงพฤติกรรมที่ส่งสารแตกต่างกันด้วยดังนั้นเนี่ยจำเป็นต้องมีสื่อกลางในการลดทอนความแตกต่างในเรื่องของทัศนคติดังกล่าว ด้านที่7นะครับเป็นในเรื่องของอารมณ์ นะครับเราจะสังเกตว่าถ้าเราอารมณ์ดีแล้วก็จะพูดจาดี นะครับแล้วก็ถ้าอารมณ์ไม่ดีเราอาจจะ ใช้น้ำเสียงหนักหรือโมโห เนี่ยนะครับทำให้ผู้ฟังเนี่ยรับสารรู้สึกไปด้วย นะครับ ประเภทที่3เป็นการสื่อสารแบบมวลชนนะครับ mass communication เนาะการสื่อสารมวลชนนะครับเป็นการสื่อสารไปยังคนจำนวนมากนะครับโดยผ่านหลากหลายช่องทาง นะครับช่องทางในเวลาเดียวกันหรือใกล้เคียงกัน นะซึ่งเป็นการติดต่อสื่อสารที่เกิดขึ้นโดยกระบวนการหลากหลายรูปแบบ นะครับเพื่อให้เสมอภาคกันโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสนอข่าวสาร นะครับเนาะหรือให้ข้อมูลเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับให้ประชาชนได้รับรู้ นะ การดูข่าวในโทรทัศน์ก็ใช่นะครับเนาะซึ่ง องค์ประกอบนะครับของการสื่อสารมวลชนมีอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยคือผู้ส่งสารนะครับ source นะในกระบวนการสื่อสารมวลชนนะครับมักเป็นผู้ที่อยู่ในองค์กรหรือสถาบัน เนาะการสื่อสารมวลชนที่ได้รับการยอมรับนักข่าวนะครับ ได้รับความน่าเชื่อถือนะการส่งข่าวสารมากกว่าคนธรรมดาปกติทั่วไป เนาะต้องมีความรู้ความสามารถในการส่งสารที่สลับซับซ้อนรวมไปถึง มีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าในการดำเนินกิจกรรม นะครับผู้ส่งสารเนี่ยจะเป็นผู้สื่อข่าวหรือสื่อมวลชนนะครับประกอบด้วย3ลักษณะเด่นเช่นกัน นะเป็นคณะทำงานที่มีการแบ่งการทำงานอย่างเป็นระบบนะครับฝ่ายภาพฝ่ายเสียงนะฝ่ายโฆษณาฝ่ายประชาสัมพันธ์ เป็นคณะทำงานที่ต้องมีความสามารถในระดับมืออาชีพ ต้องเรียนด้านนี้โดยเฉพาะนะครับมีงบประมาณในการบริหารจัดงานเนาะรวมไปถึงการดำเนินงานให้พอเพียงนะครับผู้บริหารสถานีวิทยุเนี้ยนะครับ2สารนะครับเมื่อกี้เป็นผู้ส่งสารอันนี้เป็นสารนะครับเนาะมีลักษณะที่เป็นสื่อแบบเฉพาะส่วนตัวมีความเป็นสาธารณะนะครับมีความเป็นกลาง เนาะไม่เอ็นเอียงไปดังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความรวดเร็วนะครับไม่คงทนเนาะ สามารถใช้หรือดูได้ตลอดเวลา นะครับโดยผ่านสื่อที่สามารถครอบคลุมได้นะครับการออกอากาศรวมไปถึงการรับรู้ ของอายุของเพศของการศึกษานะครับของคนที่จะได้รับการสื่อสาร นะทำให้ผู้รับสารเนี่ยได้รับ สารพร้อมกันในเวลาเดียวกันทุกกลุ่ม โดยสารที่เป็นสื่อมวลชนนะครับจะประกอบด้วย3ประการ3ลักษณะเช่นกันนะครับหลักสาธารณะเนาะหรือ public นะครับ คือตัวสารที่ต้องเป็นเรื่องที่ทุกคนรับได้ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว นะครับและก็เป็นเรื่องที่แสวงหาประโยชน์หรือไม่ทำลายคู่ต่อสู้ ดังนั้นเนี่ยสารที่ดีจะต้องสอดแทรกในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมไปด้วย นะครับ หลักความเร็ว Express นะครับโดยมีเงื่อนไขในเรื่องของเวลาโอกาส นะผู้รับสารได้รับสารในเวลาเดียวกันแม้อยู่ต่างสถานที่ นะครับหรือต่างเวลาด้วย นะ หลักความสิ้นเปลืองหรือไม่ยั่งยืนนะครับ consumption เพราะอายุของสารนั้นนะครับสั้นเช่นหนังสือพิมพ์รายวัน รายงานประจำวันนะครับหรือ สถานีวิทยุโทรทัศน์นะครับสารที่เปลี่ยนแปลงไปยังทุกวันตลอดเวลานะครับจึงเกิดความสิ้นเปลือง สื่อนะครับ สื่อเป็น กระบวนการเนาะของสื่อมวลชนที่เรียกว่าสื่อมวลชนซึ่งหมายถึงสื่อที่สามารถ นำสาร นะครับไปยังผู้ รับสารที่จะประกอบด้วยคนจำนวนมากอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาใกล้เคียงเนาะโดยสื่อที่เป็นสื่อสารมวลชนประกอบด้วย3ประการเช่นกัน นะครับ หลักความสามารถและปริมาณสามารถนำพาสารไปยังผู้รับสารกลุ่มใหญ่ได้ นะเครื่องมือเครื่องใช้อะไรล่ะ นะครับ หลักความรวดเร็วมีความรวดเร็วในการนำพาสาร หลักแห่งเวลาและโอกาสนะครับ ให้ผู้รับสารเนี่ยอยู่ต่างสถานที่มีโอกาสได้รับสารในเวลาใกล้เคียงกันเนาะการ on time การไลฟ์ นะครับ อยู่ที่หนึ่งก็สร้างสถานการณ์อีกที่หนึ่งเนาะหรือข่าวสดที่ไปผู้รายงานข่าวมีการรายงานข่าวยังสถานที่จริง นะ ในประเทศไทยนะครับมี การจำแนกสื่อสารมวลชนนะครับหลากหลายประเภทและก็ครอบคลุมถึงสื่อสิ่งพวกนี้ด้วยนะครับสื่อสิ่งพิมพ์ภาพยนตร์ นะ วิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์นะครับสื่อสารคมนาคมนะภาพเสียงตัวพิมพ์หลากหลายนะครับการส่งข้อความรวมไปถึง สื่อวัสดุบันทึกเทปต่างๆเทปรายการเทปย้อนหลัง ซึ่งสื่อพวกนี้สามารถนำกลับมาดูได้หรือว่าเผยแพร่ได้นะถ้าเวลาผ่านไป องค์ประกอบที่4นะครับผู้รับสาร เนาะผู้รับสาร ในกระบวนการสื่อสารมวลชนนั้นจะเป็นผู้ที่รับสารมวลชน ซึ่งมีความแตกต่างกันในด้านของคุณลักษณะของประชากร นะครับ ก็คือต้องดูในเรื่องของอายุนะครับเนาะคนที่รับสารนะครับมีอายุเท่าไหร่และก็สื่ออะไรที่เหมาะสมสำหรับกลุ่มบุคคลพวกนี้เพศนะครับ สถานภาพ ทางเศรษฐกิจสังคมถิ่นที่อยู่อาศัย โดยผู้รับสารเนี่ยจัดเป็นกลุ่มสื่อมวลชนที่ต้องมีคุณสมบัติ นะครับเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนาะมีความหลากหลายทางด้านประชากรและก็การใช้ชีวิตนะครับแล้วก็ไม่รู้จักกันมาก่อน อันนี้คือผู้รับสาร นะครับก็จบไปแล้วในเรื่องของ ศิลปะนะครับ การสื่อสารเนาะของมัคคุเทศก์ซึ่งวันนี้เรา รู้นะครับแล้วก็ทราบข้อมูลในเรื่องของความสำคัญและก็ประเภทของ การสื่อสารนะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับค่อยมาขึ้นในเรื่องของศิลปะการพูดการสื่อสารของมัคคุเทศก์นะครับวันนี้เอาเฉพาะในเรื่องของความสำคัญและก็ประเภทก่อน นะครับแล้วก็ครั้งหน้ามาเจอกันใหม่ในเรื่องของหัวข้อศิลปะการพูดการสื่อสารของมัคคุเทศก์ นะครับเดี๋ยวท้าย วิดีโอก็จะมีงานเช่นเดิมนะครับคอยติดตามทางกลุ่ม LINE และก็กลุ่ม Messenger นะครับว่างานจะออกมาลักษณะอย่างไรในหัวข้อนี้ นะครับก็วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ